ถามความเป็นอยู่กันไปแล้ว คราวนี้เรามาถามถึงที่อยู่อาศัยกันบ้างนะคะ สถานการณ์นี้เราจะใช้ต่อเมื่อเราต้องการทราบว่า ใครมาจากประเทศอะไร
Gespräch G.
บทสนทนา G
Hallo, ich heiße Charlie.
Hi, ich heiße Wana. Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen.
Es freut mich auch. Woher kommen Sie?
Ich komme aus England.
In welcher Stadt wohnen Sie?
Ich wohne in London. Und Sie, Charlie?
Ich komme aus New York.
Und wo wohnen Sie zurzeit?
Ich wohne bei meinem Bruder.
เราลองมาฟังกันดูอีกครั้งค่ะ
Hallo, ich heiße Charlie.
สวัสดีครับ ผมชาลีครับ
Hi, ich heiße Wana. Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen.
สวัสดีค่ะ ฉันวรรณา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Es freut mich auch. Woher kommen Sie?
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ คุณวรรณามาจากประเทศไหนครับ
Ich komme aus England.
มาจากประเทศอังกฤษค่ะ
In welcher Stadt wohnen Sie?
อยู่เมืองไหนครับ
Ich wohne in London. Und Sie, Charlie?
ฉันอยู่ลอนดอนค่ะ แล้วคุณชาลีล่ะคะ
Ich komme aus New York.
ผมมาจากนิวยอร์กครับ
Und wo wohnen Sie zurzeit?
แล้วตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนคะ
Ich wohne bei meinem Bruder.
ผมพักอยู่ที่บ้านพี่ชายครับ
Wortschatz.
เรียนบทสนทนากันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทเรียนนี้กันค่ะ
Hallo. Hi.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
Es freut mich, Sie kennenzulernen.
ยินดีที่ได้รู้จัก
Aus
จาก
England.
ประเทศอังกฤษ
Stadt
เมือง
London.
เมืองลอนดอน
New York.
เมืองนิวยอร์ก
Wohnen.
พักอาศัย
Bruder.
พี่ชาย
Haus.
บ้าน